Probionic จุลินทรีย์สารพัดประโยชน์ ท้องอืด ท้องเสีย กรดไหลย้อน ภูมิแพ้โควิดบ้าง จามบ้าง เห็นโค้ก เห็นขนม เห็นของทอด มันอยากกินไปหมดเลย แล้วต้นตอพวกนี้มันมาจากไหนกัน 70-80% ของจุลินทรีย์ในร่างกายของคุณเป็นจุลินทรีย์ที่ดี คุณจะมีสุขภาพที่ดี ฉันจะเพิ่มประชากรจุลินทรีย์ดีๆ ไปลำไส้ของฉันได้ยังไง Probionic มีเทคโนโลยี microencapsulation เป็นถุงห่อหุ้มจุลินทรีย์ เวลาที่จุลินทรีย์เนี่ยผ่านกระเพาะอาหาร จะทราบว่ามีน้ำกรดใช่ไหมครับ มันทำให้จุลินทรีย์เวลาส่งไปมันตาย แต่ถ้าไม่ถุงไปมันก็รอดไปถึงลำไส้ได้สายพันธุ์พ่อสายพันธุ์แม่ถึง 4 สายพันธุ์ เรามีจุลินทรีย์ขั้นต่ำอยู่ที่ 8 แสนล้านตัว ลดปัญหาท้องอืด ท้องเสีย กรดไหลย้อน ภูมิแพ้ดีขึ้น อยากอาหาร อยากน้ำอัดลม อยากของหวานจะลดลง ลอง Probionic ราคา 299 มันสร้างกำไรให้คุณตั้งแต่หลักพัน หลักหมื่นให้กับคุณได้ คุณว่าน่าลองไหมครับ